ก็สวัสดีผู้เล่นชาว Genshin Impact ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นการมโนของผมเองนะ ตั้งแต่ที่ผมได้เล่นเนื้อเรื่องของ Fontaine นะครับผมในเรื่องของ patch 4.0 นะผมก็รู้สึกได้อย่างหนึ่งนะครับฉากที่เราเจอกับพี่ Neuvillette ในศาลคือเรารู้แล้วว่าคุณฮิโรชิเข้ามาพากย์ได้ยินเสียงอ๋อครั้งแรกอ๋อเลยมีอยู่คนเดียวเสียงแนวนี้โทนนี้แต่รู้สึกที่เขาพากย์ออกมามันมีความ standard มันไงอะ มันเหมือนมันไม่มีอารมณ์อะมันเป็นเหมือนหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นเลยอะเหมือนแบบประมาณว่าสวัสดีครับต้องการอะไรครับอะไรแบบประมาณนี้เลยนะซึ่งปกติแล้วคุณฮิโรชิเขาก็จะไม่ได้พากย์แนวโทนนี้นะหรือว่าเพราะเขาเป็นตำแหน่งผู้พิพากษาหรือเปล่า เขาเลยต้องซ่อนความรู้สึกซ่อนอารมณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะอันนี้ก็เป็นการมโนของผมล้วนๆนะครับผม คือถ้าย้อนกลับไปตัวละครที่คุณฮิโรชิเคยพากย์นะก็อย่างเช่นรีวายจาก Attack on Titan นะครับแล้วก็อย่างทาฟาก้ารออย่างเงี้ยไออารารากิใช่ไหม อาคาชิเซจูโร่อย่างเงี้ยจากคุโรโกะนะใช่ไหมแล้วก็ใครอีกอะเทพยาโตะใช่ไหมไซกิคุโซะอย่างเงี้ยพูดถึงคุโซะคือพากย์น้ำเสียงพี่นิวเนี่ย มันเหมือนน้ำเสียงไซกิเหมือนกันนะ พูดถึงก็ถ้าใครเคยดูเมไซกิก็จะรู้ว่ามันไอตัวไซกิพระเอกของเรื่องมันจะพูดแบบคล้ายๆหุ่นยนต์อยู่เหมือนกันมันมีพลังจิตนั่นแหละก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับว่าคุณฮิโรชิเขาจะทำไมเขาตั้งใจเหรอผมว่าเขาตั้งใจใส่โทนเสียงแบบเนี้ยมาในตัวละครพี่ Neuvillette มากกว่านะครับเพราะปกติแกไม่ใช่พากย์แบบนี้เลยแกมีอารมณ์แบบโหอย่างภาครีไวนี่บอกตรงๆว่าโอ้โหสนั่นหวั่นไหวแต่พอมาพากย์พี่นิวรู้สึกว่าแกพยายามจะทำเสียงไม่เป็นธรรมชาติประมาณนี้ดีกว่าอันนี้ก็เป็นการมโนของผมล้วนๆนะก็เป็นการมโนของผมล้วนๆนะครับผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ว่า พี่ Neuvillette ของเราเนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์เป็น android แบบคล้ายๆวิชั่นจากอเวนเจอร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าในเมือง Fontaine ใช่ไหมมันก็จะมีแบบ เกี่ยวกับเครื่องจักรกลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแบบมอนตาม map มันก็จะมีแบบเป็นหุ่นยนต์มีเครื่องจักรคล้ายๆเมืองที่แบบอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับในธีมของเมืองนะก็อันนี้ก็เป็นการมโนผมล้วนนะครับผมหรือใครมีความคิดเห็นเช่นไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมคลิปนี้จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย